ในค่ำคืนที่หลายคนกำลังพักผ่อนหลายเมืองทั่วประเทศกำลังเงียบสงบเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่ทันทีที่นาฬิกาเดินเข้าสู่เวลาเที่ยงคืน ความเงียบกลับถูกทำลายด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์ที่ไม่เพียงทำให้ประชาชนสะดุ้งตื่น แต่ยังกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ทำให้ทั้งประเทศต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา คืนนี้ มีบางสิ่งเกิดขึ้นจริงและเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกขยายจนเกินจริง แต่เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานออกมายืนยันพร้อมกันในเวลาใกล้เคียงกัน ทำให้ผู้คนทั่วประเทศเกิดความงุนงง สับสนและหวาดระแวงว่าแท้จริงแล้วเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้คืออะไรกันแน่ เรื่องเริ่มต้นในช่วงก่อนเที่ยงคืนไม่นาน มีชาวบ้านในหลายพื้นที่รายงานว่ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆแต่ต่อเนื่องหลายคนคิดว่าอาจเป็นแรงสั่นจากการก่อสร้าง หรืออาจเป็นรถบรรทุกที่วิ่งผ่าน แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นไม่กี่นาทีทำให้ทุกคนต้องหยุดทุกความคิดทันที เพราะแรงสั่นนั้นเพิ่มระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากเบาๆกลายเป็นแรงสั่นที่ทำให้หน้าต่างหลายบ้านสั่นสะเทือน ของใช้ภายในบ้านขยับและบางพื้นที่มีการรายงานว่าระบบไฟฟ้าดับลงชั่วครู่ก่อนกลับมาติดอีกครั้ง เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงหลายจังหวัด ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่านี่คือแผ่นดินไหวหรือไม่ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนกลับออกมาบอกว่าแรงสั่นครั้งนี้ผิดปกติ เพราะไม่มีศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่ตรวจพบได้ชัดเจน ไม่มีการแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งที่ตามปกติหากมีแรงสั่นระดับนี้ควรต้องมีข้อมูลออกมาทันทีความคลุมเครือนี้เองทำให้ชาวบ้านหลายพื้นที่ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ และเริ่มมีการถ่ายคลิปแชร์ต่อกันบนโซเชียลจากแรงสั่นพื้นดินกลายเป็นกระแสทั้ง TikTok Facebook และ X ที่พูดถึงแบบลุกเป็นไฟในเวลาเพียงไม่ถึง1ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ ไม่นานหลังจากนั้นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวลุกลามยิ่งขึ้นคือการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่รัฐในหลายพื้นที่ มีการตั้งด่านตรวจสอบเส้นทางบางแห่งบางจุดมีรถสายตรวจออกลาดตระเวนเพิ่มขึ้นผิดปกติ ทำให้ผู้คนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับเรื่องทางธรรมชาติ หรือเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ซึ่งรัฐอาจยังไม่ต้องการเปิดเผยต่อสาธารณะ หลายคนเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับเหตุผิดปกติในระดับความมั่นคง เนื่องจากพฤติกรรมของหน่วยงานรัฐในคืนนี้แตกต่างจากคืนปกติอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนไม่นานกระแสข่าวลือเริ่มรุนแรงขึ้นบางคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุขนาดใหญ่ในพื้นที่ป่าลึก บางกลุ่มพูดว่าอาจเป็นการทดลองทางทหารที่ผิดพลาด ขณะที่อีกกระแสหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากคือ ความเป็นไปได้เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างที่เกิดความเสียหายแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะระบบในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างขนาดใหญ่ หรือเขตที่มีโรงงานสำคัญแต่ไม่มีประกาศใดๆจากหน่วยงานทำให้ทุกข่าวลือยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่ผู้คนกำลังแตกตื่นสิ่งที่สร้างความสะพรึงยิ่งขึ้นคือเสียงดังคล้ายการระเบิดที่ถูกรายงานในหลายหมู่บ้าน แม้ไม่ได้ดังเหมือนเสียงระเบิดชัดเจน แต่เป็นเสียงก้องสะท้อนเหมือนมาจากใต้พื้นดิน เสียงลักษณะนี้ไม่ค่อยพบในชีวิตประจำวัน จึงทำให้เกิดคำถามว่าแท้จริงแล้วแรงสั่นสะเทือนและเสียงที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันหรือไม่ มีเหตุอะไรเกิดขึ้นใต้พื้นดินหรือเกิดขึ้นกับโครงสร้างสำคัญของประเทศหรือเปล่า สิ่งที่ยิ่งทำให้ความสงสัยทวีขึ้นไปอีกคือ บางหมู่บ้านมีสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมวส่งเสียงเห่าหอนหรือมีท่าทีตื่นตกใจผิดปกติซึ่งตามหลักธรรมชาติสัตว์หลายชนิดสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงหรือแรงสั่นสะเทือนก่อนมนุษย์ได้ เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบจากทางราชการกลับทำให้ผู้คนเริ่มไม่พอใจ หลายคนออกมาโพสต์ว่าทำไมไม่มีประกาศใดๆจากหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานป้องกันภัย หน่วยงานธรณีวิทยาหรือหน่วยงานความมั่นคงขณะที่ผู้สื่อข่าวบางสังกัดพยายามติดต่อ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนสิ่งนี้ทำให้หลายคนยิ่งคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา และอาจมีความละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะประกาศทันที ต่อมาไม่นานก็มีแหล่งข่าววงในออกมาให้ข้อมูลว่า มีการประชุมฉุกเฉินในช่วงกลางคืนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายหน่วยงาน ข้อมูลนี้ยิ่งทำให้สังคมตั้งคำถามหนักขึ้นว่า หากเหตุการณ์ไม่ร้ายแรงจริงทำไมต้องมีการประชุมด่วนตอนเที่ยงคืน และถ้าหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชน ทำไมจึงยังไม่มีคำแถลงการออกมา ในขณะเดียวกันโซเชียลมีการแชร์ภาพไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างในบางอำเภอ โดยเฉพาะบริเวณที่มีรายงานเสียงหรือแรงสั่นแรงที่สุด ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าระบบไฟฟ้าหรือระบบสาธารณูปโภคอาจได้รับผลกระทบ แต่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากลับระบุเพียงสั้นๆว่าเป็นเหตุขัดข้องเล็กน้อย ซึ่งดูขัดแย้งกับเหตุการณ์จริงที่ประชาชนประสบ ทำให้ประชาชนบางส่วนเชื่อว่าอาจมีข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างโปร่งใส เมื่อดึกล่วงไปกว่าเดิมมีประชาชนจำนวนหนึ่งเริ่มอพยพออกจากบ้านเป็นการชั่วคราว โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ใกล้โรงงานสำคัญหรือพื้นที่เสี่ยง เนื่องจากกังวลว่าอาจเกิดเหตุตามมา แต่ก็ยังไม่มีคำยืนยันว่าควรอพยพจริงหรือไม่ ความไม่แน่ชัดนี้เองที่สร้างความสับสนให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก หลายชั่วโมงหลังเหตุการณ์ความตึงเครียดยังคงไม่ลดลงบางสำนักข่าวพยายามดึงผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ แต่แต่ละคนให้ความเห็นไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าอาจเป็นแรงสั่นไหวที่เกิดจากรอยเลื่อนขนาดเล็ก บางคนบอกว่าอาจเกี่ยวกับใต้ดินหรือท่อส่งพลังงาน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนล้วนยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผิดปกติกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาและสาเหตุยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัด ผู้เชี่ยวชาญบางรายถึงขั้นบอกว่าต้องรอข้อมูลจากภาครัฐเท่านั้น เพราะไม่มีข้อมูลระดับลึกเพียงพอที่จะวิเคราะห์แบบชัดเจน ผู้คนจึงเริ่มตั้งคำถามว่าถ้าหากเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ประชาชนควรรู้ เพื่อเตรียมความปลอดภัยหรือป้องกันเหตุร้าย ทำไมภาครัฐยังไม่ให้คำอธิบายใครกันแน่ที่รู้ความจริง และทำไมสังคมจึงต้องรอความกระจ่างในเวลาที่ความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นทุกนาที เวลาล่วงเลยจนเข้าสู่ช่วงเช้ามืด แต่ความกังวลยังไม่ลดลงหลายบ้านยังตื่นเฝ้าระวังหลายคนไม่กล้านอนต่อบางคนออกมานั่งหน้าบ้านจับกลุ่มพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา บรรยากาศในหลายชุมชนเงียบกว่าปกติแต่เต็มไปด้วยความกังวล ทุกคนมีคำถามในใจเดียวกันว่า ตกลงมันคืออะไร หรือกำลังมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศเรากันแน่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องของแรงสั่นสะเทือนหรือเสียงประหลาด แต่คือการสั่นสะเทือนในใจคนทั้งประเทศ ทำให้เราตระหนักว่าเมื่อข้อมูลไม่ชัดเจน ความวิตกกังวลและข่าวลือสามารถขยายตัวเร็วยิ่งกว่าเหตุการณ์จริงเสียอีก ตอนนี้ทุกคนต่างรอคำชี้แจงจากภาครัฐ ว่าเหตุการณ์ในเที่ยงคืนสะเทือนแผ่นดิน คืออะไรเกิดจากอะไรและที่สำคัญที่สุดคือมีความเสี่ยงต่อประชาชนหรือไม่ เมื่อความมืดของค่ำคืนยังไม่จางหาย ผู้คนจำนวนมากเริ่มออกมาเล่าประสบการณ์ที่ได้พบเจอในช่วงแรงสั่นสะเทือนที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน บางพื้นที่รู้สึกเพียงแรงโยกเบาๆคล้ายรถบรรทุกหนักวิ่งผ่านแต่บางพื้นที่กลับสัมผัสได้ถึงแรงสะเทือนที่ทำให้ผนังบ้านสั่น เสียงกระจกดังกรุ้งกริ้งและข้าวของบางชิ้นตกลงมาจากชั้นวาง สิ่งที่แปลกคือเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแทบจะพร้อมกันในหลายจังหวัด ทั้งภาคเหนือภาคกลางและบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่กลับไม่พบจุดศูนย์กลางหรือเหตุที่มองเห็นได้จริง นี่จึงเป็นเรื่องที่สังคมยังคงหาคำตอบไม่ได้ ในโลกออนไลน์เริ่มมีคนรวบรวมวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ซึ่งบันทึกภาพของของในบ้านที่ขยับได้เอง บางคลิปเป็นภาพโคมไฟแกว่งไปมาช้าๆ บางคลิปเป็นภาพประตูตู้เสื้อผ้าเปิดปิดเบาๆ โดยไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ และบางคลิปเป็นภาพสุนัขเห่าพร้อมวิ่งหาที่หลบเหมือนกำลังหวาดกลัว ในขณะที่แมวหลายตัวก็หาที่สูงเกาะตัวสั่น บรรยากาศเหล่านี้ทำให้ชาวเน็ตพยายามวิเคราะห์กันอย่างขำปนจริงจัง แต่ลึกๆแล้วทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ และต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนจากผู้มีอำนาจมากกว่าการคาดเดาเอง เมื่อเสียงลือเริ่มดังขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานบางรายออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ว่าอาจมีปัญหาเกี่ยวกับแรงดันของระบบใต้ดิน เช่นท่อส่งก๊าซหรือท่อส่งน้ำมันในพื้นที่บางจุดเกิดความผิดปกติ แต่การเกิดแรงสะเทือนพร้อมกันหลายพื้นที่ทำให้สมมุติฐานนี้อาจไม่เพียงพอ หลายคนตั้งคำถามว่าหากเป็นปัญหาจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อให้ความมั่นใจแก่ประชาชน แต่สิ่งที่ผู้คนเห็นในคืนนี้กลับเป็นความเงียบ และความเงียบในสถานการณ์เช่นนี้ยิ่งทำให้ความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า มีรายงานชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในพื้นที่ชนบทเล่าว่า ขณะที่เกิดแรงสั่นพวกเขาได้ยินเสียงเหมือนโลหะเสียดสีกันใต้พื้นดิน คล้ายเครื่องจักรขนาดใหญ่กำลังทำงานแบบผิดจังหวะ บางคนคิดว่าอาจเป็นเสียงจากเหมืองหรือโรงงาน แต่เมื่อเช็คข้อมูลในพื้นที่กลับพบว่าไม่มีโรงงานขนาดใหญ่หรือเหมืองที่สามารถทำให้เกิดเสียงลักษณะนั้นได้ สิ่งที่ยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าขนลุกคือ เสียงดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที แล้วก็เงียบไปพร้อมกับแรงสั่นที่ค่อยๆหายไปทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนกำลังพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในฝั่งของเมืองใหญ่รายงานระบุว่ามีอาคารสูงบางแห่ง ซึ่งติดตั้งระบบตรวจวัดแรงสั่นอัตโนมัติ ตรวจพบการสั่นระดับผิดปกติ แต่ยังไม่ถึงระดับอันตรายอาคารไม่ได้รับความเสียหายใดๆ แต่ข้อมูลที่ระบบบันทึกไว้แสดงให้เห็นว่าแรงสั่นมีรูปแบบที่ไม่เหมือนแรงสั่นจากธรรมชาติที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าต้นตอของแรงสั่นครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา หรืออาจเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเฉพาะเจาะจง สำนักข่าวท้องถิ่นบางแห่งออกมารายงานเพิ่มเติมว่า มีประชาชนโทรแจ้งไปยังหน่วยงานรัฐจำนวนมาก แต่เจ้าหน้าที่ตอบเพียงว่ากำลังตรวจสอบ โดยไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายคนรู้สึกว่าการตอบแบบนี้คล้ายกับการปกปิดบางอย่างมากว่าการให้คำมั่นใจว่าไม่มีอะไรน่าห่วง ความกังวลนี้สะท้อนออกมาบนสื่อออนไลน์จนเกิดเป็นคำถามใหญ่ในสังคมว่า รัฐรู้ข้อมูลมากว่าที่เปิดเผยหรือไม่ หรือเหตุการณ์นี้มีผลกระทบมากว่าที่สาธารณะรับรู้กัน ในช่วงเวลาตี 2ถึงตี 3ซึ่งปกติจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบที่สุดของคืน แต่กลับพบว่าหลายชุมชนยังคงตื่นกันอยู่ ผู้คนจับกลุ่มคุยกันบางบ้านเปิดไฟหน้าบ้านแอร์ละลานกว้างไว้เพราะกลัวว่าจะเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นอีก เด็กเล็กบางคนตกใจจนร้องไห้ไม่ยอมนอน ขณะที่ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้มีบางอย่างผิดปกติ ไม่เหมือนเหตุการณ์ที่พวกเขาเคยเจอในชีวิตที่ผ่านมา มีคนหนึ่งโพสต์ข้อความว่าขณะที่กำลังจะนอนเขาเห็นแสงสว่างว่าบนท้องฟ้าในระยะไกล คล้ายสายฟ้าแต่ไม่มีเสียงตามมา บางคนคิดว่าอาจเป็นไฟจากโรงงาน แต่ในพื้นที่นั้นไม่มีโรงงานประเภทที่สามารถปล่อยแสงลักษณะนั้นได้ มีผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศให้ความเห็นว่า แสงลักษณะนี้อาจเกิดจากแรงอัดหรือการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศเมื่อมีแรงสั่นใต้ดิน แต่ก็ยังเป็นเพียงการคาดเดาเพราะยังไม่มีข้อมูลชัดเจนมากพอ ในช่วงเวลาใกล้เช้ามืดเครื่องบินตรวจการของหน่วยงานรัฐถูกพบว่าบินวนในบางพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนถ่ายคลิปและแชร์กันอย่างรวดเร็ว แม้เจ้าหน้าที่จะไม่ยอมให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่หลายคนมองว่านี่คือสัญญาณว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีความสำคัญระดับประเทศ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อย่างที่บางคนคิดบางคนถึงขั้นคาดการณ์ว่าอาจมีภัยคุกคามบางอย่างที่รัฐยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ เมื่อเข้าสู่ช่วงตี 4เสียงลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มขยายออกไปถึงต่างจังหวัดที่ไม่ได้รับแรงสั่นด้วย แม้พวกเขาไม่ได้ประสบเหตุแต่ก็ร่วมค้นหาข้อมูลอย่างตื่นตัว เพราะกลัวว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อประเทศทั้งหมด ผู้คนเริ่มถามกันตามสื่อออนไลน์ว่า จะมีการแถลงจากรัฐบาลหรือไม่ จะมีการเตือนภัยหรือไม่ และเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ขณะที่ประชาชนยังคงรอคำชี้แจงข่าวจากแหล่งภายในบางแห่งระบุว่า เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายกำลังเก็บข้อมูลจากพื้นที่ต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์แต่ยังไม่สามารถตอบได้ว่าต้นเหตุมาจากอะไร และบางข้อมูลก็มีความละเอียดอ่อนจนไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ทันที ซึ่งยิ่งทำให้สังคมเกิดความสงสัยว่าแท้จริงแล้วกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเหตุการณ์ทางธรรมชาติ หรือเป็นเหตุการณ์ที่มีนัยสำคัญมากกว่านั้น ในเวลาไล่เลี่ยกันชาวบ้านบางพื้นที่เล่าว่าได้ยินเสียงไซเรนจากรถฉุกเฉินวิ่งผ่านกลางดึก ทั้งที่ปกติในพื้นที่ไม่ค่อยมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแบบนี้ สิ่งนี้ทำให้หลายคนเริ่มกังวลว่าอาจมีเหตุที่ยังไม่ถูกเปิดเผย บางคนถึงขั้นออกจากบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่พบข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนอกจากความวุ่นวายในใจที่ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มใกล้ขึ้นสู่ขอบฟ้า แต่คำตอบก็ยังไม่มีผู้คนเริ่มตั้งโพสต์ถามมาหาความจริงในทุกแพลตฟอร์ม มีบางคนบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นคำเตือนก่อนเกิดเหตุใหญ่ ขณะที่บางคนคิดว่าอาจเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบเฉพาะพื้นที่ แต่ข่าวลือกลับทำให้เรื่องดูรุนแรงขึ้น แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรทุกคนต้องการความกระจ่างต้องการเสียงจากภาครัฐที่ชัดเจนมากว่าการปล่อยให้สังคมคาดเดาไปเอง ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังจับตามองอย่างจดจ่อ เหตุการณ์ แผ่นดินสะเทือนเที่ยงคืน กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สร้างความสั่นสะเทือนทั้งในโซเชียลและในหัวใจของผู้คน ทุกคนยังคงถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วต้นเหตุคืออะไรอันตรายหรือไม่และรัฐจะออกมาเปิดเผยความจริงเมื่อไหร่ จนกว่าจะมีคำตอบเหตุการณ์ครั้งนี้จะยังคงอยู่ในความสนใจ และกลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนจะพูดถึงไปอีกนาน